สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปินอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by ปินนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นิดนึงที่ช่อง YouTube Ford by ปินวันนี้เราจะมารีวิวกันนะคะ เป็นรถ Next Gen นะคะคันนี้ปิ้นยืนอยู่กับนะคะ Next Gen Everest ค่ะ คันนี้เป็นแบบ 4x4 คันนี้คือสีเทาดำนะคะ ราคาจัดจำหน่ายในปี 2023 นะคะ อยู่ที่ 1,874,000 บาทนะคะสำหรับสีเทาดำก็ราคานี้เลยไม่ได้เพิ่มราคานะคะสำหรับสี เรามาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์ตกแต่งคันนี้นะคะ เราแต่งเพิ่มเติมอะไรให้ลูกค้าบ้าง และรถนะคะมีอุปกรณ์อะไรอยู่แล้วบ้างนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถ7ที่นั่งขนาดครอบครัวเรามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าค่ะคันนี้นะคะ ปกติแล้วค่ะสำหรับ Everest 4x4 จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เราทำการเปลี่ยนทำสีใหม่ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ ลูกค้า request มาเลย พร้อมตรงนี้นะคะ จะมีกล้องนะคะและเรดาร์นะคะ ซ่อนอยู่ในโลโก้ตรงนี้ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ช่วยในความปลอดภัย ต่างๆนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะสำหรับรุ่น 4x4 นะคะ สังเกตได้ชัดค่ะ จะเป็นไฟนะคะ Matrix LED แบบนี้นะคะลำแสงคมชัดค่ะ แล้วก็สามารถปรับองศาตามพวงมาลัยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นแบบ C-clamp ค่ะ เป็น LED นะคะ ในส่วนด้านล่างมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะคะ เราทำการ wrap ค่ะเป็นสีดำนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะ ปกติจะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกัน ในส่วนของกันชนหน้านะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะ wrap นะคะ เป็นสีดำเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็อาจจะมีห่วงนะคะสำหรับลากจูงให้ 2 จุดอันนี้รถให้มาแล้วนะคะ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดที่ทำงานพร้อมด้วยกล้องหน้านะคะในระบบเตือนกันชนด้านหน้าด้วยนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ พร้อมด้วยยางกูดเยียร์อันนี้คือรถให้มาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์นะคะแบบ bi-turbo ค่ะ ขอบคิ้วตรงนี้นะคะ เราทำการ wrap สีดำให้ลูกค้าเช่นเดียวกัน ในส่วนของครอบกระจกนะคะ เราทำการเปลี่ยนเป็นสีดำให้ลูกค้านะคะ คือครอบทับลงไปนั่นเองราวหลังคานะคะ จะ wrap เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ขอบกระจกต่างๆ ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ สามารถ wrap เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ชายบันไดค่ะ ชายบันไดตรงด้านล่างนี่นะคะ บันไดเราก็ wrap ขอบให้ลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ ให้เข้ากันว่าตัดนะคะ จะเป็นดำด้านทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของไฟด้านหลังนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูกันนิดนึง สามารถเปิดฝาท้ายได้หลายแบบนะคะ เตะเข้าไปตรงกลางก็ได้เป็นฝาท้ายแบบ hands-free นะคะ หรือเปิดจากตัวรถ หรือเปิดจากกุญแจรีโมทก็ได้เช่นเดียวกัน เบาะแถว 3 นะคะ พับราบเรียบได้แบบนี้เลยค่ะ สามารถเก็บแล้วก็บรรจุสัมภาระได้เยอะนะคะ มีไฟส่องนะคะ ด้านท้ายนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ จะมีนี่นะคะ บอกชื่อรุ่นนะคะ เป็นอะคริลิกนะคะ เป็นรูปแบบไทเทเนียม แล้วก็4x4ด้านหลังนั่นเดียวกัน ไฟท้าย เดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดหนึ่งนะคะ ด้านในนะคะของ 4x4 นะคะเอเวอเรสต์ตอนนี้ก็จะเป็นเบาะปรับคู่หน้าแบบไฟฟ้า คันนี้จะเป็นเบาะหนังแบบสีดำนะคะดำแบบนี้เลยก็มีให้เลือก2สีก็คือภายในเป็นเบาะครีมพาลีนแต่คันนี้เป็นสีดำนะคะแล้วก็จะมีนะคะหน้าจอ TFT ตรงกลาง 12.1 นิ้วนะคะสำหรับการตั้งค่าและระบบเปิดระบบ Ford Pass ต่างๆ พวงมาลัยนะคะมาพร้อมกับ multifunction นะคะตอนนี้จะมีปุ่มแผงควบคุมตรงพวงมาลัยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ หรือว่าระบบการขับขี่ต่างๆ ก็จะวางไว้ตรงตำแหน่งพวงมาลัยนะคะ อันนี้เป็นแบบ push start ค่ะ มาตราวัดหลังพวงมาลัยก็จะบอกค่าเกต่างๆนะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ระบบเบรกมือนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับแท่นชาร์จแบบไร้สาย ซึ่งเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าช่องต่อ USB Type C มีให้นะคะสำหรับมีหลังคา panoramic moonroof ค่ะ อันนี้ถ่ายให้ดูกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับช่วยรับแสงแล้วก็ให้เราเนี่ยเพิ่มแสงสว่างภายในตัวรถสำหรับการที่ไม่ต้องเปิดกระจกนะคะ มันมีม่านบังนะคะจริงๆแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Next Gen Everest 4x4 คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นหรืออุปกรณ์ตกแต่งกันได้นะคะ เข้ามาได้ที่เบอร์ปิ้นเลยค่ะ 081 นะคะ 796 4997 นะคะ หรือ 0863350341 สามารถ add ไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ add เข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ติดตามก็ได้เลยค่ะที่ช่อง YouTube นะคะ หรือว่าทาง Facebook ได้หมดเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ